ข้อ 52 ทำการทดลองวัดอัตราเร็วของการสลายตัวของสารตั้งต้นในปฏิกิริยา R ไป P จำนวน 2 การทดลองคือการทดลอง A และการทดลอง B โดยเริ่มต้นจากความเข้มข้นของสาร R เท่ากัน ภายใต้ความดันเดียวกัน ได้ผลการทดลองที่แสดงในกราฟ กราฟก็คือแกน y ก็คือเป็นอัตราการเกิดปฏิกิริยา แกน x เป็นการดำเนินไปของปฏิกิริยาหรือเวลา แล้วจะมีการทดลอง A กราฟเป็นอย่างนี้สีชมพู การทดลอง B สีส้ม โจทย์คือว่า ข้อใดผิด การทดลอง A เกิดขึ้นที่อุณหภูมิสูงกว่าการทดลอง B พลังงานข้อที่ 2 มีพลังงานก่อกำมันนะ ข้อที่ 3 มีเติมสารเร่งหรือเปล่า ข้อที่ 4 บดสารตั้งต้น กราฟนี้บอกอะไรเรากราฟนี้ก็บอกว่า บอก อัตราการเกิดปฏิกิริยาว่าในการทดลอง A กับการทดลอง B เนี่ย การทดลองไหนที่มีอัตราการเกิดปฏิกิริยาเร็วกว่ากันถูกปะ สังเกตว่าเขาบอกว่า เริ่มต้นจากความเข้มข้นของสาร R R เป็นสารตั้งต้นเพราะฉะนั้นเวลาเกิดปฏิกิริยาเนี่ยสาร R จะต้องถูกเปลี่ยนไปถูกใช้ไปเพื่อเป็นผลิตภัณฑ์ถูกไหมเพราะฉะนั้นสาร R เนี่ยจะต้องเป็นไง เริ่มต้นเนี่ยมีเยอะถูกปะแล้วก็ค่อยลดลงลดลงลดลงเห็นไหม เพราะฉะนั้นเป็นยังไง ดูคร่าวๆดูง่ายเลยอ๋ออัตราตอนแรกเนี่ย เริ่มต้นเนี่ยอ๋อเส้น B เนี่ยเส้นสีส้มเนี่ย เริ่มต้นตรงนี้นะ สักพักหนึ่ง ที่สีเขียวไว้เนี่ย ตึ๊ดเป็นไงจะสังเกตได้ว่าจากเริ่มต้นถึงจุดสีเขียวเนี่ยเป็นไง กราฟ B เนี่ยลดลงมากเลยถูกปะ ลดลงมากแสดงว่าอะไร เมื่อเทียบกับ A เนี่ยเห็นไหม A เนี่ยจากจุดเริ่มต้นตรงนี้ ลดลงนิดเดียวเมื่อเทียบกับ B แสดงว่าสาร B เนี่ยการทดลอง B เนี่ยโทษทีการทดลอง B เนี่ยเป็นไงอัตราการเกิดปฏิกิริยา เร็วกว่าการทดลอง A ถูกไหมเพราะนั้นจะได้ว่า R ย่อนะ R B เพราะ B เป็นไงจากจุดเริ่มต้นมาถึงจุดสีเขียวเนี่ย ลดเยอะถูกไหม slope เนี่ยลดฮวบเลยเพราะฉะนั้นอัตราการเกิดปฏิกิริยาของการทดลอง B เนี่ยมากกว่าอัตราการเกิดปฏิกิริยาของการทดลอง A โอเคนะ อันนี้ดูคร่าวๆ จากช้อยบอกว่าอะไร ปึ๊บแสดงว่าการทดลอง A เนี่ยเขาถามข้อผิดนะการทดลอง A เกิดขึ้นที่อุณหภูมิสูงกว่าการทดลอง B หรือเปล่าเพราะฉะนั้นสิ่งที่น้องต้องรู้ว่า ปัจจัยที่มีผลต่อการเกิดปฏิกิริยามีอะไรบ้าง ปัจจัย ที่มีผลต่อการเกิดปฏิกิริยาคือที่มีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาพี่ย่อว่า R นะ rate เนี่ย ปัจจัยที่มีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาข้อแรกคือ ธรรมชาติของสารตั้งต้น สารตั้งต้น ข้อที่2คืออะไร ข้อที่2คือ พื้นที่ผิว ข้อที่3คือ อุณหภูมิ ข้อที่4คือ ตัวเร่ง และตัวหน่วงปฏิกิริยา ข้อที่5คือ ความ ย่อขอคอควายจุดนะความเข้มข้น ของสารตั้งต้น เน้นนะว่าสารตั้งต้นนะ ทีนี้ มาดูว่าแต่ละตัวเนี่ยมีปัจจัยในการเกิดมีผลต่อการเกิดปฏิกิริยายังไงธรรมชาติของสารตั้งต้น ก็คืออย่างเช่น พันธะถูกไหม ถ้าสมมติว่า เวลาเกิดปฏิกิริยาเคมีเนี่ย เอาอะไรเนี่ย เอามีเทนสมมุติเอามีเทนเนี่ย มาเผากับมาพาเผาถูกไหมก็เกิดปฏิกิริยาสันดาปเกิดขึ้นเนี่ยได้คาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำเนี่ยเห็นปะคือ เราเนี่ย O เนี่ยทำพันธะกับ O ถูกไหม C เนี่ยสูตรโครงสร้างเป็นอย่างนี้ เป็นไงจะเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ปุ๊บ จะเห็นได้ว่า เราต้องสลายพันธะคู่ตรงนี้แล้วเอา O ไปต่อกับ C ซึ่งเป็นไง การที่จะสลายพันธะโคเวเลนต์เนี่ยยากถูกไหมเพราะฉะนั้นการเกิดปฏิกิริยาเนี้ย จะต้องมีตัวเร่งตัวหนึ่งก็คือ ความร้อนนั่นเองถูกไหมเพราะไม่งั้นมันก็จะมันต้องใช้พลังงานในการสลายพันธะซึ่งค่อนข้างแข็งแรงถูกไหมเพื่อจะไปเกิด O ต่อ O ต้องเป็น C ต่อ O อย่างเงี้ยซึ่งมัน จะเกิดค่อนข้างยากถูกไหมในขณะที่ปฏิกิริยาที่เป็นการแลกไอออนกัน อย่างเช่น โซเดียมคลอไรด์ บวกกับ ซิลเวอร์ไนเตรตอย่างเงี้ย เวลาเกิดปฏิกิริยาละลายน้ำเนี่ยมันก็แตกเป็นไอออนถูกไหมไอออนอ๋อเป็นโซเดียมบวกนะเป็นคลอไรด์ลบนะเป็นซิลเวอร์ไนเตรตบวกนะเป็นซิลเวอร์ไอออนนะเป็นไนเตรตไอออนนะถึงยามันก็แลกไอออนกันถูกไหมก็เกิดประจุขึ้นเห็นไหมปฏิกิริยามันเป็นไง เกิดขึ้นง่ายถูกไหมก็แลกไอออนกันอย่างโซเดียมคลอไรด์กับซิลเวอร์ไนเตรตก็ได้เป็นโซเดียมไนเตรตบวกกับ ซิลเวอร์คลอไรด์ซึ่งตัวซิลเวอร์คลอไรด์นี้เป็นตะกอนนั่นเองเพราะฉะนั้น มันก็เกิดปฏิกิริยาแลกไอออนกัน ธรรมดา ก็ไม่มีอะไรถูกไหมแต่อันนี้เป็นไง ต้องสลายพันธะเพื่อมาสร้างพันธะใหม่ซึ่งแสดงว่าปฏิกิริยาเนี้ยจะเกิดขึ้นยากต้องมีความร้อนนั่นคือการเผาการแบบการสันดาปมีเทนอะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้เป็นไงแค่แร่ไอออนธรรมดาถูกปะเพราะฉะนั้นปัจจัยแรกคือธรรมชาติของสารตั้งต้นก็จะมีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยา ส่วนอันที่สอง พื้นที่ผิวเป็นไงถ้าคิดถึงว่า สมมติ ปกติเนี่ย ยกตัวอย่างเช่นแมกนีเซียมโลหะแมกนีเซียมเนี่ยเวลาเอาไปใส่กรดไฮโดรคลอริก ก็จะเกิดปฏิกิริยาเป็นแมกนีเซียมคลอไรด์บวกกับแก๊สไฮโดรเจนถูกไหม ทีนี้ อะไรถ้าสมมติว่า เปรียบเทียบกันเอาแท่งโลหะแมกนีเซียมเนี่ย ไปจุ่มในกรดไฮโดรคลอริก กับ บดผงแมกนีเซียม นี่คือผงแมกนีเซียมนะ ปรากฏว่าเขามีการทำทดลองแล้วบอกว่าอันนี้เกิดฟองนะสมมุติเกิด3ฟองส่วนนี้โอ้โห เกิดเป็น10 20ฟองเลยแสดงว่าอะไร แสดงว่า ผงแมกนีเซียมเนี่ย เกิดปฏิกิริยาเร็วกว่าถูกปะ เร็วกว่าแท่งโลหะแมกนีเซียมเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเป็นผงเล็กๆเนี่ย ไอ้โมเลกุลของกรดไฮโดรคลอริกเนี่ยมันก็จะเข้าไปจับกับโมเลกุลของแมกนีเซียมได้ง่ายขึ้นแต่แท่งเหล็กเป็นไงมันก็จับได้แค่ผิวๆถูกไหมเพราะฉะนั้นพื้นที่ผิวมาก อัตราการเกิดปฏิกิริยาก็ มาก ถูกปะ พื้นที่ผิวมาก R มากย่ออย่างนี้นะ โอเคเนาะ ต่อไป อะไรต่อนะตัวที่3คือ อุณหภูมิ อุณหภูมิมีผลยังไงอุณหภูมิเนี่ยจะทำให้สารเนี่ยมีพลังงานมากขึ้นพอสารมีพลังงานมากขึ้นการที่ สมมติ อะตอมอยู่นี่ สมมติอะตอม A กับอะตอม B มีอะตอม A กับอะตอม B ปุ๊บ จะเกิดปฏิกิริยากันได้เนี่ยมันต้อง เข้ามาหากันถูกไหมเกิดเป็นสาร AB เกิดขึ้นเงี้ย แต่ว่าถ้าอุณหภูมิสูงขึ้นเป็นไง อะตอม A กับอะตอม B ก็จะมีพลังงานมากขึ้นมีพลังงานมากขึ้นก็จะวิ่งมาหากันได้เร็วขึ้นถูกไหมเพราะฉะนั้น อุณหภูมิสูง ย่อว่า T นะ T มาก R ก็ต้อง มากก็คืออัตราการเกิดปฏิกิริยาก็จะ เร็วขึ้นนั่นเอง เพราะว่าโอกาสที่อะตอม2อะตอมเนี่ย มีอุณหภูมิสูงขึ้นและพลังงานของอะตอม2อะตอมเนี่ยก็จะมีมากขึ้นแล้วก็จะมาเจอกันได้ง่ายขึ้นถูกไหมเพราะฉะนั้นอุณหภูมิสูงอัตราการเกิดปฏิกิริยาก็จะต้องเร็วขึ้น ข้อที่4ตัวเร่งและตัวหน่วงปฏิกิริยาก็แน่นอนถูกปะตัวเร่งกับตัวเร่งก็ชื่อก็บอกแล้วตัวเร่งปฏิกิริยาเช่นพวกเอนไซม์อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอะไร ถ้าน้องได้เรียนเรื่องอัตราการเกิดปฏิกิริยาเนี่ยจะค้นพบว่าการดำเนินไปของปฏิกิริยาเนี่ยจะมีอยู่2แบบก็คือมีปฏิกิริยา ดูดความร้อนกับ คายความร้อนถูกไหม โดยมีพลังงานตัวหนึ่งที่เราเรียกว่า EA ซึ่ง EA นี่คืออะไร EA นี่คือ activation energy คือพลังงานก่อกัมมัน พลังงานก่อกัมมันหมายถึงว่า พลังงานอย่างน้อยที่สุดที่น้องจะต้อง พลังงานของสารตั้งต้นอย่างน้อยที่สุดที่จะต้องมากกว่า EA ถึงจะเกิดปฏิกิริยาได้ก็เหมือนการเดินข้ามภูเขาอะน้อง เดินข้ามภูเขาแบบว่า สมมติถ้าเดินข้ามภูเขาลูกนี้ต้องใช้ พลังงาน10นะ แต่ถ้าน้องมีพลังงาน9เนี่ย น้องก็จะข้ามไปไม่ได้ถูกไหมน้องต้องมีพลังงานตั้งแต่10ขึ้นไป10 11 12ขึ้นไป ถึงน้องจะ มีแรงขึ้นไปถึงจุดยอดแล้วก็ตอนที่ลงมาเนี่ยมันก็ลงได้อยู่แล้วถูกไหม เพราะฉะนั้นเป็นไง ตัวเร่งเนี่ยมันจะไปทำอะไรกับ EA ตัวเร่งเนี่ยมันจะไปลด EA หรือลดพลังงานกระตุ้นหรือพลังงานก่อกัมมัน ทำให้ปฏิกิริยาเป็นไง เกิดง่ายขึ้นเป็นอย่างนี้ ก็คือไปลด EA เห็นไหม สมมุติจากเดิมต้องใช้พลังงานในการขึ้นภูเขา10อาจจะต้องใช้พลังงานในการขึ้นภูเขา5เพราะฉะนั้นอัตราการเกิดปฏิกิริยาก็ จะเร็วขึ้นถูกไหมเพราะนั้นถ้ามีตัวเร่ง R ก็จะมากขึ้นตัวหน่วงก็ชื่อก็บอกแล้วหน่วงปฏิกิริยาก็คือ R จะลดลง ข้อที่5ความเข้มข้นของสารตั้งต้นเช่นอย่างที่บอกเมื่อกี้ แมกนีเซียมบวกไฮโดรคลอริกได้เป็นแมกนีเซียม คลอไรด์บวกกับไฮโดรเจน ถ้าเพิ่มความเข้มข้นของกรดไฮโดรคลอริก อัตราก็จะ มากขึ้นเพราะอะไรเพราะว่ามันมีโมเลกุลของกรดไฮโดรคลอริกเนี่ยเข้าทำปฏิกิริยามากขึ้นโอกาสที่มันจะเกิดปฏิกิริยาเนี่ยก็มากขึ้นก็คือทำให้อัตราการเกิดปฏิกิริยาเนี่ยเร็วขึ้นเพราะฉะนั้น ความเข้มข้นมาก R ก็จะ เร็ว สังเกตต้องเป็น ความเข้มข้นของสารตั้งต้นเท่านั้นนะ เพราะฉะนั้น เรามาดูซิ สรุปคือว่าอะไรปัจจัยที่มีผลต่อการเกิดปฏิกิริยา คือ ข้อที่1ธรรมชาติสารตั้งต้น ข้อที่2พื้นที่ผิวพื้นที่ผิวมากอัตราการเกิดเร็วถูกปะข้อที่3อุณหภูมิสูง อัตราการเกิดปฏิกิริยาก็มากขึ้น ข้อที่4ตัวเร่งและตัวหน่วงถูกปะไป ลดตัวเร่งจะไปลดพลังงานกระตุ้นคือพลังงาน EA ถูกไหม5ความเข้มข้นของสารตั้งต้นยิ่งความเข้มข้นมากอัตราการเกิดปฏิกิริยาก็จะเร็วนั่นเอง ทีนี้มาดูจากช้อย เรารู้ว่า RB เนี่ยมากกว่า RA การทดลอง A เกิดขึ้นที่อุณหภูมิสูงกว่าการทดลอง B ถ้าพี่บอกแล้วถ้าอุณหภูมิสูงอัตราการเกิดปฏิกิริยาจะต้อง เร็วแต่เป็นไงจากกราฟเราบอกว่า จากกราฟเนี้ย อัตราการเกิดปฏิกิริยาของ B มากกว่า A เพราะฉะนั้นอุณหภูมิของการทดลอง B เนี่ยจะต้องสูงกว่าการทดลอง A ข้อนี้ผิดเลยถูกปะ ข้อที่ 2 พลังงานก่อกัมมันหรือพลังงานกระตุ้น EA เนี่ยของการทดลอง A สูงกว่าการทดลอง B ถ้าพลังงานกระตุ้นสูง ก็คือเหมือนภูเขาสูง ก็คือปฏิกิริยาก็เกิดช้าถูกไหมก็ถูกต้องเพราะว่า RA เนี่ย มันน้อยกว่า RB ถูกปะ ข้อ 2 ถูกต้อง ข้อที่ 3 มีการเติมสารเร่งตัวเร่งเนี่ยลงในการทดลอง B เพราะฉะนั้น ก็ทำให้ปฏิกิริยาเกิดเร็วขึ้นก็แน่นอนเพราะ RB มากกว่า RA ข้อที่ 4 มีการบดสารตั้งต้น การบดเนี่ย ก็คือเป็นการเพิ่มพื้นที่ผิว การเพิ่มพื้นที่ผิวก็ทำให้อัตราการเกิดปฏิกิริยาเร็วขึ้นถูกไหมเพราะฉะนั้น พื้นที่ผิวในการทดลอง B มาก อัตราการเกิดก็เลยมาก ก็เลยเป็นไปได้ 2 3 4เนี่ยเป็นไปได้ถูกไหมแต่ข้อ 1เนี่ยถ้าการทดลอง A อุณหภูมิสูงกว่าการทดลอง B การทดลอง A ต้อง เกิดเร็วกว่าถูกไหมเพราะฉะนั้นตอบข้อที่ 1สรุปนะ ข้อนี้คือเป็นการถามว่า ปัจจัยในข้อ น้องต้องรู้ว่า ปัจจัยที่มีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเนี่ย มีอะไรบ้าง ซึ่งเขาจะให้กราฟมาว่าน้องต้องดูกราฟเป็นว่า อัตราการเกิดปฏิกิริยาของ A หรือการอัตราการเกิดของ R อัตราการเกิดปฏิกิริยา B เนี่ยอันไหนเร็วกว่ากันเสร็จแล้วก็มาพิจารณา choice ดูถูกปะว่า choice ข้อไหนเนี่ย มีเป็นไปได้ถูกไหมซึ่งสิ่งที่เราต้องรู้คือปัจจัยการเกิด ปัจจัยที่มีผลต่อปฏิกิริยาเนี่ยมีอะไรบ้างก็คือสรุปให้ทีนะ อันแรก ธรรมชาติของสารตั้งต้นถูกไหมขึ้นอยู่กับว่าจับด้วยพันธะยังไง อันที่สองคือพื้นที่ผิว ยิ่งพื้นที่ผิวมาก อัตราการเกิดปฏิกิริยาก็ต้องมากขึ้นถูกไหม ข้อที่ 3 อุณหภูมิ ยิ่งอุณหภูมิมาก อุณหภูมิสูง อัตราการเกิดปฏิกิริยาก็ต้องเร็วขึ้น ข้อที่ 4 ตัวเร่ง ตัวเร่งจะมีผลไปลดพลังงานกระตุ้นหรือพลังงานก่อกัมมันหรือ EA เนี่ยทำให้อัตราการเกิดปฏิกิริยาเร็วขึ้น ข้อที่ 5 ความเข้มข้นของสารตั้งต้น ยิ่งมีความเข้มข้นของสารตั้งต้นนะ มาก อัตราการเกิดปฏิกิริยาก็ต้อง เร็วขึ้น อันนี้คือไม่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะ โอเคปะข้อนี้ตอบข้อ 1 นะ